หาบ่อยๆหน่อยนะ เผื่อว่าอยู่ใกล้ๆก็ไปเจอกันได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณให้ทั้งอกเลยขอบคุณมาก ล้อเล่นนะแต่ว่าให้จริงๆอ่ะ ใจดีมากเลย สวยมากเลย อันซื้อมาขายอยู่มา
ไปไปเร็วไปใหญ่ไปก็แล้วบ่
มาเป็นสาย
ก็เสียดายเงินเลย ก็เสียดายเงินเลยเคยหาสิบบาท
ไปเชิญ เพราะว่าจะกินแล้วแล้ว เป็นยังไงส้มบอก เล่นเกมเล่นเกมเก่งตลอด มันก็จะโอเค
แม่ของหนู
ถ่ายนี่พี่จะ
ใครจะมีวะ
มานะคะ เดี๋ยวเคสที่เหลือได้ดีความหมาย ได้เลยได้เลย พี่ขา
เอา
เอาตรงนี้ไหม ต่อแถวได้ไหมคะไปตรงนี้ก็ได้ค่ะ ได้เดี๋ยวหนูเซฟฟี่ให้เพราะว่ามันเข้าไปข้างในไม่ได้
ต่อแถวนะคะ ต่อแถวเป็นแถวก่อนนะคะ
ไม่ได้ ทีมจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่
เดี๋ยวต่อแถวให้หน่อยนะคะ
ไม่แล้วทีเนี้ยคือมันเป็นกล้องของเขาไงเราจะมาแบบยิ้มไม่ได้นะ
เดี๋ยวขยับมาฝั่งนี้นะคะขยับมาฝั่งนี้เดี๋ยวถ่ายก่อนนะ
ใช่ครับ
ขยับก่อนนะคะ
ต่อต่อแป๊บเดียวแป๊บเดียวค่ะ
ขยับก่อนนะคะ
เอาเอากล้องสด
ขยับมาก่อนนะคะ
ได้
ต่อแถวนะคะต่อแถวนะ
มารู้ละผมไปน้ำแม่ ต่อแถวต่อแถวเลยเลยต่อต่อแถวนะ เลี้ยงหนึ่ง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 
มาเป็นแถวเดียวนะ
แถวเดียวแถวเดียวไอ้ไอ้เลี้ยงหนึ่งเลี้ยงหนึ่ง นะ
งามหลาย